สวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะวันนี้เรามาเก็บผักกูดญี่ปุ่นกันนะคะ วาราบินะคะ ที่ FC เขาบอกต่อว่าชื่อวาราบินะคะเป็น ผักกูดญี่ปุ่นตรงนี้สวยงามมากค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ เรามาเก็บกันค่ะ วันนั้นต้อเอายอดแบบมีใบนะคะแต่ตอนนี้ต้อจะเอาแบบที่ ไม่มีใบนะคะแบบนี้เอาอ่อนๆเลยนะคะ ผักกูดตัวนี้ จะมีพิษเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่มีมากค่ะแต่ถ้าเรารู้วิธี ทำกิน ก็ไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะว่า มันเป็นผักกูด ที่เขานิยมกินทางญี่ปุ่นนะคะ เอาอ่อนๆค่ะ ก็ได้ดูคลิปคนญี่ปุ่นเขาทำกินนะคะเขามีการ ต้อก็จะไปทำเหมือนเขานะคะเพราะว่า สารที่ล้างพิษตัวนี้ออกได้ก็คือ เบกกิ้งโซดานะคะที่เขาบอกว่าเบกกิ้งโซดาจะล้างพิษตัวนี้ออกได้ดีกว่าตัวอื่นนะคะ ต้อจะไปทำอย่างเขาดูนะคะครั้งก่อนต้อเอา แช่น้ำเกลือไว้ทั้งคืนนะคะแต่ตอนนี้ต้อจะไปล้างด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ แช่ไว้ทั้งคืนเหมือนกัน เราจะมาดูตรงนี้กัน ดูยอดอ่อนๆอวบๆกันตรงนี้นะคะ ดูค่ะ สวยงามมากพอกินเลยค่ะ เวลาไปเก็บเห็ดค่ะทุกคนเวลาไปเก็บเห็ดมันปูมันชอบออกตามต้นใต้ต้นไอ้นี่แหละเวลาต้อไปเก็บเห็ดต้อเห็นต้นไอ้นี่ไม่ได้เลยต้อจะวิ่งไปหาเพราะว่า เห็ดมันชอบออกลมแรงหน่อยนะคะวันนี้ค่ะ ต้อจะวางไว้ก่อน กำลังขึ้นใหม่เต็มเลยค่ะ ต้อต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่ต้อพูดภาษาผสมผสานกันนะคะ ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอีสานนะคะ เพราะว่า หนึ่งถ้าต้อพูดแต่ภาษาอีสาน FC ที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง ต้อก็เข้าใจค่ะ แต่ว่าบางทีก็มันเป็นยังไงล่ะคะ ขอให้ต้อได้พูดเถอะนะคะ จะเป็นไทยหรืออีสานเราก็เป็นภาษาเดียวกันไม่ต้องคิดมากนะคะ งงๆหน่อยค่ะในการพูดของต้อค่ะ เพราะว่าบางทีต้อก็อีสานมั่ง ภาษาลาวมั่งภาษาไทยมั่งค่ะ ผสมผสานกันไป เพื่อความสนุกเพลิดเพลินค่ะ ต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่แบบงงๆกับภาษาต้อนะคะ ดูค่ะผักกูดสวยงามมากค่ะเม็ดกับวิวสวยๆค่ะ วิวสวยๆข้างหน้านะคะ กำลังกินเลยค่ะ วันนี้ก็จะเอาไป แต่ผักกูดตัวนี้ต้อจะไม่ให้เพื่อนกินนะคะ เพราะว่าต้อไม่กล้าให้เขากิน แต่ก็ไม่เป็นอันตรายมากหรอกค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็กินเหมือนกัน ถ้าเรารู้จักเอาพิษเขาออกนะคะ ค่ะ นี่ก็คือผักกูดที่เราเก็บมานะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้เอาแค่นี้พอนะคะ เราไปทำการล้างสารเขาออกนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินเวลาเขาไม่มีนะคะ เวลาเขาหมดหน้า อ่อนนะคะ เราเก็บไว้กิน เก็บอย่างละนิดละหน่อยผักป่าอย่างละนิดไว้หน่อย ไว้กินเวลาหน้าผักป่าหมดนะคะ ไปค่ะ เราไปทำล้างสารพิษเขาออกค่ะ